สิบห้า คลื่นลูกใหม่คู่คนไหนเคมีรอดสุด สมเป็นลูกรักช่องวัน เบสท์ รักษ์วนีย์ ขึ้นแท่นเจดันพระเอกหน้าใหม่ หนึ่ง ตรี ภรภัทร รับบทไทม์ในละครเวลากามเทพ ขึ้นแท่นพระเอกประกบสาวเฟิร์น-นพจิรา สอง ไบร์ทนรวิทย์ รับบทโช ในละครพิษรักรอยอดีต เพื่อนแสนดีของพิงค์ มารี เบรินเนอร์ สาม ทอย ปฐมพงศ์ รับบททันชัย ในละครเวลากามเทพ ทายาทอันดับหนึ่ง สี่ ก้องวิทยารับบทอาชวิน ในละครทายาทพันข้าวเหนียว ห้า เคนเลิศศิริชัย รับบทกรกล้า ในละครพิษรักรอยอดีต หก อาร์ตพศุตม์ รับบทเฟย ผู้ชายเจ้าชู้ในละครพิษรักรอยอดีต เจ็ด วิกเตอร์ชัชวิทย์ รับบทฮาน เด็กในร้านกงพิงในละครพิษรักรอยอดีต แปด ป่าแปงพรหมพิริยะ รับบทหมวดอิน ตำรวจหนุ่มไฟแรงในละครพิษรักรอยอดีต เก้า ณัฐพสุทธิ์ นัท The Next One รับบทเชนในละครเวลากามเทพ สิบ ป่านคมกริต รับบทอรชุนในละครเวลากามเทพ สิบเอ็ด แจมรัชตะ รับบทสรุตในละครเวลากามเทพ สิบสอง เพิร์ธสัจกร เพิร์ธ The Next One รับบทป๋องในละครพิษรักรอยอดีต สิบสาม กันชมายชนกันแดนชัย ตำรวจหนุ่มกลุ่มเพื่อนของไทม์ตรีในละครเวลากามเทพ สิบสี่ ซานอัศรัตน์การุณ หมอที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนของไทม์ตรีเวลากามเทพ ปาล์มสุภชัยรับบทอาทิตย์ กลุ่มเพื่อนของไทม์ตรีในละครเวลากามเทพ